ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหาร
ใช่ครับ จริงหรือเปล่าครับคุณอา
จริงเลย
จริง
โอ้สุดยอดมากเลยครับ
ครับ อาหารที่จะสอนให้ท่านทำในวันนี้มาจากร้านชื่อร้านชาวเลซีฟู้ด
ครับ
ครับ
แต่แล้วจริง ๆ คนที่ทำเนี่ยเป็นคนจังหวัดเดียวกับผม
ครับ
แล้วก็คุณอ้อ
ครับ
ครับ
เป็นคนจังหวัดสุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ธานีครับ
สุราษฎร์ธานีตัว
ผมสองคนนี้อยู่บ้านดอน
อยู่บ้านดอน
อยู่บ้านดอนแต่
แต่คนนี้ร้านนี้มาอยู่อำเภอไชยา
อยู่ชยา
นะฮะไชยาเนี่ยบ้านเดียวกับพี่ฮักชวนชื่น
โอ้เขาตามหาอยู่เลยคนที่ชยาเขาตามหาแหกอยู่อะ
อ๋อก็คือจะมาห้ากันนะ
ไม้
มาทำอะไรอ่ะ
เขาอยากจะย้ำมันนะ
อ๋อ
ไม่ต้อง
มีเรื่อง
วันนี้ไม่มียำ
วันนี้ก็จะมาสอนท่านทำข้าวยำปู
ครับ
หรือว่าข้าวขยำปู
อ๋อ
ข้าว
ก็ได้
ข้าวขยำปู
ขยำปู
มันเป็นข้าวที่ผมไม่เคยเห็นแต่ผมเชื่อว่าคนที่เขาทำเขาสุดยอดมาก
ครับ
เราเคยดูคนญี่ปุ่นเวลาที่เขาทำอะไรจากวัตถุดิบอย่างเดียว
ครับ
แล้วเขาเอามาทำกับข้าวแล้วก็เห็นเป็นข้าวปั้นเราก็เห็นเป็นซูชิถูกป่ะ
โอเค ถูกต้อง
แต่นี้แบบไทยๆเราไม่ใช่เราใช้ข้าวขยำปูแต่มันเหมือนกันเลยท่านผู้ชม
ครับ
มันมีความโดดเด่นมันมีความโดดเด่นมันมีความโดดเด่นที่ท่านผู้ชมต้องดู
โดดเด่นแสดงว่าโดดขึ้นมาคนเดียว
โอ้เด่นเลยมันดุ้งเด้งดุ้งเด้งเด้งไปนู่นเลยไปนู่นเลยไปทางด้านนู้นเลยทางนู้นเขาต้องการคนโดด
เราก็จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆซะหน่อย
คือเราก็เลยศึกษาเนี่ย
ทางด้านนู้น
โดดเด่นร้านนี้โดดเด่นฮะ
กำลังคิดตามอยู่เมนู
ทางด้านนู้นเขาต้องการคนโดดและเด่นเด่นอยู่
ยังไงต่อดีฮะท่าน
วันนี้เขาจึงจะมาสอนเราทำข้าวขยำปู ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณลอซิดะเหล่าเจริญจากร้านชาวเลซีฟู้ดครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห
ยินดีมากที่คุณมาร่วมรายการกับเรานะครับแล้วก็เป็นความสุขจริงๆที่ว่าได้คน
ค่ะ
จังหวัดเดียวกัน
ค่ะ
นะครับจริงๆคุณแม่ของผมเป็นคนสุราษฎร์คุณพ่อไม่ใช่
อืมค่ะ
ของผมว่าผมคุณผอ
คุณพ่อเป็นของเขาพ่อ
เป็นแม่ไม้แม่ไม้
นี่เสียงเป็นอะไร
ไม่
เสียงเป็นอะไรเนี่ยไม่ใช่ใต้
ไม่สบายไม่สบายอันนี้เขาพูดได้จริงๆเขาพูดได้จริงๆอยู่ที่
อันนี้ใต้จริงอันนี้ใต้ปลอม
อยู่ชยาค่ะ
อยู่ชัยยานะครับแต่ว่า
อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ใช่ยะ
อยู่ภูมิเลี้ยงค่ะ
อยู่พุ่มเรียง
อ๋
พุมเรียง
หมู่บ้าน
แต่ว่า
อ
ภูมิเลี้ยง
เป็นคนชัยยาอยู่พุ่มเรียง
ค่ะ
พุมเรียงเมืองเก่า
ไปลองที่นู่นเลยมีคนกำลังรอเขารออยู่
โบราณ
โอ้โหทำอะไรก็ผิดทำอะไรก็ผิด
ร้านชาวเลซีฟู้ดอยู่ที่ไหนครับ
อยู่เส้นประเสริฐมนูกิจค่ะเป็นเส้นเกษตรนวมินทร์ตัดใหม่อะค่ะ
ครับเกษตรนวมินทร์ตัดใหม่
ค่ะ
อยู่
เราสังเกตตรงไหนถึงจะรู้ว่าเป็นร้านชาวเลล่ะ
เอ่อ
มันดูยังไงอะเวลาจะไปถึง
ก็ร้านจะอยู่ติดกับร้านอาหารช็อกโกแลตวิวอะค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ขับเลยช็อกโกแลตวิวแค่100 เมตรก็จะถึงร้าน
มีตอม่อไหมตอม่อตัวเลขตอม่อ
ไม่มีไม่มีตอ
ไม่มี
เลยตอม่อ
มอไม่มีตอมอไม่มีคือสุด สมมุติว่าเส้นนวมินทร์ขวาง
ใช่
เลี้ยวซ้ายไปรามอินทรากม.8 เลี้ยวขวาไปเดอะมอลล์บางกะปิ
อ่ะถูก ถูก
คุณตรงไปเลย
อ่ะ
ตรงไปอีกสักพักหนึ่งจะเจอช็อกโกแลตวิว
อ่า
อ่ะ
หลังจากเลยช็อกติดกับช็อกโกแลตวิวเลย
ก่อน
ก็
อ๋อ
ถึง
คือร้านชาวเล
เพราะว่าปั่นจักรยานอยู่แถวนั้น
ใช่ค่ะ อ๋อค่ะ
หลังบ้านหลังบ้านนี่
โอ้ยคนตายอ่ะคนตายอ่ะ
ผมคนตาย
คนจังหวัดไรอ่ะ
ระยอง
เลย
อ๋อมีทะเลมีทะเลเลยก็จะเป็นใต้
นี่ทะเล
ผมบอกเลยว่าเมนูนี้มันเป็นเมนูซึ่งถ้าคนที่ไม่ได้มีวัตถุดิบอาหารทะเลดีๆจริงๆอย่างเขาเนี่ยทำไม่ได้บอกซะก่อนเลย
ใช่ใช่ใช่
คือปูที่เขาใช้เนี่ยมันเป็นปูแบบที่เขาสั่งมาเองและเป็นปูแบบชนิดที่ว่าตัวมันแบบซึ่งอันนี้หน้านี้บอกตรงนะไปหาปูม้าเนี่ยนะตัวใหญ่ขนาดนี้มันก็หายากเต็มทีแล้ว
หายากใช่ค่ะ
ครับ
แต่เขามีได้ แต่เราต้องเอามาบอกอยู่ดีเพราะว่าวิธีการทำไม่ว่าจะเป็นปูม้าตัวเล็กหรือตัวใหญ่ถ้าทำแบบนี้ก็อร่อยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ดูนะครับว่าคุณลอซิดะจะทำอย่างไรจากร้านชาวเลซีฟู้ดครับ นี่คือที่ร้านของเขานะครับที่อยู่ที่กรุงเทพเนี่ยนะครับแต่วัตถุดิบนี่มาจากทางใต้ใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
เราก็เอามาแล้วเอามาทำและนี่คือเครื่องทั้งหมดร้านสวยมากครับร้านน่านั่งและมีความสุขและอาหารอร่อยแต่นี่ไอ้ที่มันอร่อยยังไงมันเริ่มจากอย่างนี้ครับท่านผู้ชม
ก็จะมีพริกสดค่ะพริกสดแดง
ครับคือพริกขี้หนูนะฮะพริกขี้หนูแดงและก็เขียวหั่นเอาสองสีเลยนะครับท่านผู้ชมจะได้สวยงาม
หั่นค่ะ ค่ะแล้วก็พริกเขียว ค่ะ ค่ะก็จะมีกระเทียมนะคะหั่นค่ะ
ครับ แล้วก็ใช้กระเทียมนะครับกระเทียมจีนใช่ไหมครับใช้กระเทียมจีนนะครับหั่นนะครับนี่ฮะเป็นแว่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 นพักไว้ตามด้วย
ค่ะ กระเทียมจีนค่ะ ค่ะก็จะมีหอมแดงค่ะหอมแดงหั่นซอยค่ะ
ครับหอมแดงใหญ่นะครับ หอมแดงใหญ่
ค่ะหอมแดงใหญ่ค่ะ
นะครับหั่นซอยไว้ครับ
ก็ต้นหอมค่ะต้นหอมหั่นซอยค่ะ
ต้นหอมหั่นซอยครับเหมือนกันนะครับไม่ยากนะท่านผู้ชมดูดีๆเมนูนี้ง่ายมากแต่มันอยู่ที่วัตถุดิบนี่ดูดิ
ค่ะก็จะมีปูม้านะคะปูม้าเป็นค่ะเราเอามานึ่ง
ครับ
ประมาณ20-25 นาทีค่ะ
เอาให้มันสุกเลย
ค่ะให้มันสุกเลยค่ะ
ครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ดูตัวเบ้อเร่อเลย
แล้วก็เอามาแกะค่ะแกะเนื้อทุกส่วนของปูเลยค่ะ
ครับ ครับท่านผู้ชมฮะฟังดีๆนะคือแกะเนื้อทุกส่วนของปูไม่ว่าจะเป็นก้ามไม่ว่าจะเป็นกระดองไม่ว่าจะเป็นขาเป็นเนื้อตรงไหนเอาให้หมดเลยแล้วไข่ด้วยเอาไป
นิ้วค่ะ เอาไปนึ่งอีกทีหนึ่งค่ะ
นึ่งอีกทีนะท่านผู้ชม
เพื่อให้ความหวานของปูมันได้ออกอะค่ะ
เขาบอกว่าถ้านึ่งอีกทีมันจะมีความหวานของปูออกมานึ่งนานกี่นาที
ประมาณ10 นาทีค่ะ
10 นาทีเท่านั้นเองหลังจากนึ่งเสร็จคราวนี้ทำเครื่องแล้วครับ
ค่ะก็เอาค่ะใส่พริกต้นหอม
ใส่พริก ต้นหอม
ค่ะแล้วก็หอมแดง
ที่เราทำไว้เมื่อสักครู่ท่านผู้ชม
ค่ะใช่ค่ะ
เรากำลังจะทำยำอ่ะใส่ลงไป
กระเทียม
แล้วก็กระเทียมครับอันนี้ชอบมากชอบน้อยท่านใส่ไปเลยแล้วแต่ท่านถ้าชอบเผ็ดมากใส่มากได้ปรุงรสด้วย
ค่ะ น้ำมะนาวและน้ำปลา
น้ำมะนาวและก็น้ำปลาอย่างดี
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็มีน้ำตาลนะคะ
และแน่นอนขาดเสียไม่ได้คือน้ำตาลนะครับรสมันจะกลมกล่อม
ค่ะจะกลมกล่อมพอดีค่ะ
มันจะกลมกล่อมเลยต้องเอาแบบรสกลมกล่อมคลุกเคล้าให้เข้ากันจนกระทั่งน้ำตาลมันละลายหลังจากนั้นเอาข้าวอะไรใส่
ข้าวหอมมะลิค่ะ
ครับข้าวหอมมะลิซึ่งใช้ข้าวเก่านะครับท่านผู้ชมเพราะมันต้องการเม็ดสวยร่วนคลุกเคล้าเป็นข้าวเลยท่านผู้ชมเหมือนคลุกข้าวธรรมดาเมื่อคลุกข้าวกันเสร็จเรียบร้อยจึงใ
ข้าวเก่าค่ะ เราก็จะใส่เนื้อปูนะคะเนื้อออกไข่ปูกรรเชียงค่ะ
ส่ลงไปเลย
ค่ะ
ใส่ลงไปเลยแล้วคลุกให้เข้ากันแต่มีทีเด็ดเวลาที่ท่านจะรองจานท่านดูดีๆนะนี่เขาทำนะครับเขาเอาถ้วยมาแล้วใส่
แล้วก็ขยำ กันเชียงค่ะเนื้อกันเชียงก้อน
กันเชียงวางไว้ ข้างล่างนะครับเอาเนื้อข้าวใส่ลงไปแล้วพอกลับปุ๊บกันเชียงมันจะอยู่ข้างบน
สวยเลย
สวยเลยกลายเป็นข้าวขยำปูครับ คือผมเนี่ยชอบเมนูนี้มากๆด้วยเหตุผลนี้คุณโกะ
ยังไงฮะ
เมนูนี้กินได้ตั้งแต่คนอย่างเราคือเรากินเผ็ดถูกไหมแต่ถ้าเป็นเด็กลืมเรื่องพริกไปซะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นให้เด็กกินก็ลืมเรื่องพริกไปซะเพราะรสชาติทำน้ำปรุงเมื่อสักครู่นี้ถึงแม้ไม่มีพริกเด็กก็กินได้
ค่ะ
แล้วอร่อยด้วยครับจะถามว่า
คืออยากรู้คือสงสัยมากเลยว่าตั้งแต่วิธีการปรุงนะครับไม่เกี่ยวกับการนึ่งปูนะฮะ
ค่ะ
ไม่ได้ใช้ไฟเลย
อืมใช่
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเหมือนกับยำในหม้ออย่างเงี้ยฮะ
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้องถูกต้องถูกต้องใช่แต่ข้าวก็ไปหุงมาแล้วไง
อ่ะใช่เข้าใจเข้าใจแต่พูดถึงว่า
ใช่ไหมไปหุงมา
มันนึกว่าเอามาใส่ไฟ
ต้องมาผัดมารวนมาอะไรไม่มีนะ
ไม่มี เด็ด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 ไม่มีมันเลยเรียกว่าข้าวขยำปูเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณโก้ถามเนี่ยถามตรงนี้มันมีค่ามากๆข้าวมันต้องเป็นข้าวซึ่งเพิ่งหุงเสร็จ
อ่า
สวยๆร้อนๆ
ค่ะ
จะยิ่งอร่อยใหญ่เลยไม่ใช่ไปเอาข้าวเก่ามาขยำใช่ไหมอัน
ค่ะใช่
ใช่
นั้นไม่ได้นะ
ไม่ได้ฮะ
ไม่ได้มันต้องข้าว สวยๆ
ค่ะ
สุกๆใหม่ๆนะคะ
ค่ะ
ดูขา
ค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ไปเลยเธอไปเลยไปเลย
โอ้ยเบาเบาเบา
เบา
เบาโอ้โห
อันนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะ
แม้คนบ้าน
อะไรอะ
เดี๋ยวทานด้วยกัน
เดียวกัน
เนี่ยมีอีกนู่นเนี่ย
ไม่เป็นไรคนละคำพอฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
มันเหมือนข้าวยำเหมือนกันนะ
ท่านผู้ช
ค่ะ
ม
วิธีการ
คล้ายๆขยะ
คือดูปูเขาดิมันเป็นตอน
กินอ่ะ
ไหนไหนไหน
อะมันอย่าไปยุ่งของตัวเองก็มีอย่ามายุ่งอีก อะไรวะเนี่ย
ไม่แต่ว่านี่อยากรู้เดี๋ยวว่าปูอ๋อปูเป็นชิ้นจริงๆด้วย
อะไรอะดูเนี่ย
อืม
โอ้ยหอม
ผมชอบมาก เห็นไหม
อืม
ดูข้าวดิ
มัน
สังเกตการ
อ
เหมือนืกินข้าวคลุกกับ
ม
น้ำยำอ่ะคุณผู้ชมครับข้าวคลุกกับน้ำยำแล้วก็มีเนื้อปูแหนมเม็ดข้าวก็จะอมตัวน้ำที่เขาคลุกทั้งหมดแล้วมันหอมกลุ่นเลย
อืมอืมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
แต่ข้าวต้องสวยนะ
ข้าวต้องสวย ข้าวสวยเหมือนเจ้าของเลย
แบบเราคุณพูดอย่างนั้นดีดีไหม
ครับทำไมครับ
สามีเขานั่งยิ้ม เนี่ยสามีเขานั่งถ่ายภรรยายิ้มแฉ่งอยู่นะ
โอ้แล้วสามีถ่ายไว้มีหลักฐานหมดเลย
ไม่แล้วสามีเขาอะหน้าดุมาก
ไม่เห็นผอมกระลองอย่างเงี้ยนะเห็นอย่างเงี้ย มีลูกสองคนแล้วนะ
เอาเหรอ
ลูกสองคนกี่ขวบแล้ว
มี3 ขวบกับ1 ขวบค่ะ
3 ขวบกับ 1 ขวบ้เห็นไหมไม่น่าเชื่อเลยคนโต30แล้วเห็นไหม
โอ 3
เอา 3
ไม่
ขวบ 3 ขวบ3 ขวบ
ขวบเอา3 ขวบ 3 ขวบ
อร่อยดีนะสดชื่นดี
แตกต่าง
คือบอกเลยว่า ข้าวยำเนี้ย กินแล้วเอาไปคำหนึ่งคือสดชื่น
ใช่
สดชื่นพูดไปแล้ว
นี่เขาพูดแล้ว
ไม่ฟังเลย
หนูขอโทษครับ
ไม่เป็นไรเขาฟังได้นะแต่คุณพูดถูกเลยทั้งคู่มันสดชื่นมันไม่รู้จะอธิบายมันสดชื่นจริงๆมันคงเป็นเพราะว่าหัวหอมแล้วก็
กระเทียมสด
น้ำมะนาวกระเทียมสด
น้ำมะนาว
นะครับน้ำตาลมันเลยทำให้รู้สึกสดชื่นจริงๆครับเชิญทางด้านนี้เลยครับ
ครับ
ครับ เชิญทางด้านนี้เลยวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณลอซิดา ต้องขอขอบคุณร้านชาวเลซีฟู้ด ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการเรามาตลอด บางทีอะไรเนี่ย เราไม่เคยเห็นเราลองทำดูมันก็จะได้อะไรที่มันแตกต่างอารมณ์ออกไป ก็เป็นอะไรสำหรับมื้อเย็นนะที่อร่อยอร่อยแล้วมีความสุข แต่ผมว่ามันได้ปูดีๆอย่างเงี้ยโอ้โหปูนี่มันสดๆจริงนะตัวมันใหญ่มากเลยนะทานโทษจริงๆถามจริงเนี่ยมันสั่งจากไหนมันถึงตัวใหญ่ขนาดนี้
ของหนูมีบริษัทส่งปูกระป๋องออกเป็นหลักอยู่แล้วอะค่ะ
อ๋อหนูทำส่งปูกระป๋องออกนอกดู
อย่างนี้ ถึงจะคุมชิ้นปูได้เป็นชิ้น ไอเราก็นึกว่านั่งแกะแทะไปแกะไป
แล้วนี่มันจับมาจากไหนเนี่ย
อันนี้ก็เราจะมีเรือเองค่ะ
อ๋อมีโอ้
ตายวัตถุดิบตั้งแต่ต้นทางเลย
ยังไงกันเนี่ย
เนี่ยฮะและของมันจะดีได้ก็ต้องแบบนี้นะครับก็เลยเล่าให้ฟังว่าอะไรเป็นอะไร ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการเรามาโดยตลอดลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้สวัสดีครับ
มาจังหวัดนครสวรรค์ไม่กินปลาทับทิมลุยสวนที่ร้านครัว10ล้อถือว่าผิด
เปรี้ยวหวาน
ใบมะกรูดมันเพิ่มรสจริงๆน้ำราดคุณสุดยอด
ทองโยกครับ ดูดิมันดูเป็นแบบธรรมชาติบ้านทุ่งดีเหลือเกินงากับข้าวเหนียวเนี่ยมันหอมเมื่อทอด
อร่อยมากแล้วนี่ออกกลับหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เอากลับ
ติดตามเรานะครับหลังออกอากาศเสร็จเรียบร้อยนะครับผู้ชมครับทาง BornTvOfficial นะครับกด subscribe ตรงนี้เลยนะครับโอ้โหพูดภาษาอังกฤษเพราะเลย subscribe นะครับผม Yes born
อย่าลืมนะครับ BornTvOfficial กด Subscribe แล้วคุณจะเข้าถึงเราทุกเวลาที่คุณต้องการเรานะฮะมาแล้วกดเลย
BornTvOfficial นะครับผมกด Subscribe ตรงนี้เลยกดสิครับกดยังกดดีมาก
ที่สำคัญที่สุดเลยจริงๆนะครับเชื่อผมว่าผมทำคนเดียวก็ได้รายการคนเดียวก็พอแล้วคนเดียวสั้นๆแต่โอ้
Subscribe ครับ BornTvOfficial ครับ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ คนเดียวสั้นๆโอ้
น้ำชาไหมฮะ